ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ครับ
แซ่บแบบเผ็ดเลยอะ
ไม่กินเผ็ดนะ
เออบิวบิวแซ่บพี่บิวแซ่บไหมต้องถามชอนนะครับชอนพี่บิวแซ่บไหมครับ
บิวแซ่บมาก <coughs> แซ่บมากเลย
วันนี้ไม่ผัดไทยเหรอครับ
เห็นหน้าแล้วน่ากินมากเลย
บิวแซ่บเนอะ เออ
อืมแซ่บ
ไอชอนแล้วมึงถึงนู่นกี่
ทักทาย
อะไรนะ
ถึงนู่นกี่โมง
ถึง
ไอชอน
ถ้าเวลาไทยก็ช่วงบ่ายอะ
เป็นไง
อือหือ
โหน่ากินนะ กูอยากจะกินอยู่วันเนี้ยแต่ว่าแม่งกลัวไปขี้บนลึกบนบนเครื่องกูเลยกินอาหาร
อืม
soft
พี่ชอนรู้สึกยังไงบ้างที่แฟนคลับมารอส่งเยอะ
ๆก็ ก็สงสารนะครับสงสารเพราะว่าการจรจราจรติดขัดมาก
อือหือ
คือแต่ก็เข้าใจแฟนคลับอะไรเงี้ยว่าว่าอยากมาส่งอะไรเงี้ยครับก็
ตอนนี้ทุกคนเขารอส่งพี่ชอนกันอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ
ก็มีความ ฮะอยู่สุวรรณภูมิ
<laughs>
ไอ้นั่นผิดที่ผิดที่
เออผิดที่นะครับ พี่ชอนมุมเสยยังหล่อ
ไปสายใต้ใหม่มาไม่เจอพี่ชอนเลย
เออได้ไปผิดเนาะ หล่อเป็นเหตุอะเนาะ
ขอวิธีตัดใจจากแฟนที่คบกันมานานหน่อยค่ะ ก็ต้องเลิกกันนะครับ
<laughs> ตอนนี้ดารามานั่งหลบแฟนคลับเหรอครับ
ใช่ครับ เออเกตแม่งยังไม่เปิดเลย
อืม
อ้าย
ทำตัวครับพี่ชอนเวลาเป็นคนดังขนาดเนี้ย
อะไรนะ
ทำตัวลำบากไหม ที่แบบตัวเองดังขนาด
ก็ลำบากนะก็เขินอะไรเงี้ยแบบ มองไปทางไหนก็เขินอะไรเงี้ย
อืมเพราะทุกคนมองเราอะเนาะ
เออกูคิดว่ากูคิดไปเองด้วยแหละ
<laughs> เหรอ
<coughs>
ถึงว่าเนอะคนเขาไปรอพี่ชอนกันตามหมอชิดสายใต้ใหม่ไม่เจอเลย
ใช่ไหม
ไอชอนมีน้องเขาบอกมาบอกกูเดี๋ยวว่าไปรอบนหมอชิดไม่เห็นเจอเลย
อืม อืม
ขำจริง ไม่ขึ้นนี่ดิ
หัวลำโพงอ่ะ ฮะ
โอ้โหพี่ไผ่ <laughs> มองไปมองมาด้วยพี่ไผ่
หมอชิดอ่ะ ไอชอนอยู่หมอชิดป่ะเพื่อน
อืม
แจกลายเซ็นปากกาหมดไปกี่ด้ามแล้วคะ
เยอะครับเยอะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้าใคร
เพราะตอนนี้เหลือแต่กระดาษ
อะไรนะ
ตอนนี้เหลือแต่กระดาษแล้วเนาะ
ใช่แล้วแต่กระดาษแล้วเนี่ย
มึงพกกระดาษไปทำไม
พี่ชอมไปถ่ายหนังที่อินเดียเหรอคะใช่ครับผมเรื่องใหม่นะครับเรื่องใหม่
เรื่องอะไร
อืม
เรื่อง <coughs> เรื่องอะไรดีวะ
คังคูใบสอง
เออคังคูไบซี
คังคูใบสอง
คังคูไบซีเลย บางแจ็คหนีข้ามประเทศ <coughs> เครื่องออกประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ยครับ
พี่ชอนนัดที่ไหนคะ
นะนั่งกรรมฐานส่งจิตให้พี่ชอนอยู่
แฟน แฟนคลับขอจับมือเปื่อยยังคะ
ผมมันดิผมมัน
<coughs> อัสสลามอัสสลามุอะลัยกุม
ราชการ
รับมัน ไปหมอชิดก็ไม่เห็นเลยนี่ไงเรื่องทัชมาฮาล
ทัสมา
ก็ไลน์ในแอปมาครับ
เรื่องเซมากุเตะเปล่า
พี่บิวท่ากินน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่พอปิดไลฟ์ตี
<laughs>
นะ
แอนเดียสกับสวีเดนใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่ปิดไลฟ์แล้วตีรถกลับบ้านนะ
ไปทอดทอดมันแม่งโคตรอร่อยอ่ะ โคตรบอกคำเดียวว่าโคตรอร่อย เพื่อน
พี่ชอนไปกี่วันคะ
อืม
ไม่ได้เสียงกูเหรอไอชอนอ่ะ
ไปประมาณสามอาทิตย์ได้ยินได้ยิน
แต่มึงไม่ตอบอ่ะ
ทำไมมึงตอบเออ
ก็รู้ไงว่าทอดมันอร่อย
กูพูดมึงก็ตอบดิเพื่อน
อืมทอดมันอร่อยมาก
เออมึงก็ต้องตอบด้วย
อร่อยมากจริงๆโคตรภูมิใจเลยมึงซื้อมึงสั่งร้านไหนวะกูจะสั่งบ้างไอ้เหี้ยอร่อย
อืม
ฮะ
วะ
เออ
พูด
<laughs> มึงมึงสั่งร้านไหน
ไม่ได้ยินเลย
กูจะสั่งบ้างสั่งร้านไหน
อืม
มันบอก
พี่บิวนิ้วสวยมากเลยค่ะ
อืม
ดูดิขนาดเนี้ย
อืม
โอ
โค้ตรหนัก
ย แม่งเขารู้ว่ามึงสั่งบ้างเขาเลยทำพิเศษให้
นะ
อืมเนาะ
เอ้ยบิวมึงแม่งคนดังอ่ะ
หนูอยู่ข้างหลังพี่ชอนหันมาหน่อยค่ะ
ไหนอ่ะ
<laughs>
ไหน ไหนอยู่ไหนครับ อยู่ไหน
อยู่ในร้านนะคะ
อืม
ร้านแถวบ้านครับ มึงไม่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
นี่ เขาถามว่าบินไฟล์เดียวกันไหมห้าทุ่มครึ่งพระเอกอินเดีย
ไฟเดียวกันนะครับ
ที่จอนอยู่สนาม
อันนี้อยู่อยู่ไหนครับเนี่ย <coughs> อยู่อยู่ตรงอยู่อยู่เกตไหนครับนี่อยู่จริงใช่ไหม
อยู่ตะเภา ทำให้โค้ชหล่อนนะ
ใช่ครับอยู่สนามบินอู่ตะเภานะครับ
สรุปแขกรับเชิญไม่ตื่นกันแล้วใช่ไหม นั่งแลระแวงระแวง
กูว่า
อยู่ในใจพี่ชอนโอ้โหขอบคุณมากนะครับ
อยู่ใจพี่ชอนค่ะ หกร้อยอย่างตอนนี้หกร้อยคนแล้วเนาะ
อืม
กรีดดารามีแต่คนมา
ต้องมาหลบมุมเพราะ F เอฟ ซี เยอะจัดมันต้องมานั่งหลบมุมอะ
เท่าไหร่นะ ห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับ
โต๊ะมึงตามได้ปะ
ฮะ
ตามยัง
โทรไปก็ไม่รับ
ไม่ ครับ
น้ำหมดกระป๋องแล้วค่ะ
คนน่ารักเลยเฮีย
<laughs> พี่ชอน พี่ชอนใส่เสื้อสีขาวหล่อมากออร่ามากเลยค่ะ
<coughs> ไหนนี่
พี่ชอนขอท่าเรียกเหรียญหน่อย
<coughs> หึ
ขอท่าเรียกเหรียญหน่อย
เรียกเหรียญ เออเนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ยมันยาวด้วยให้ผมทำแมวกวักปะล่ะ คนเยอะเลยรอบข้าง
แมวกว่า
<coughs> ตอนนี้ผมหลบมุมนะครับก็เลย <coughs> ก็เลยนั่นได้เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ตามหาอยู่ในข้างล่างเนี่ย
อืม เหมือนเดินออกเลยเนาะ
อืมอยู่อีกชั้นหนึ่งไงวิ่งมาแอบ
ใครก็ช่างยอเนาะเขาก็ยอขึ้นด้วย พี่บิวกินตลอดบิวกินเสร็จโจ๊กกินต่อ
โคตรได้อ่ะอร่อยมาก
พี่ชอน วาย ทู เค หน่อยค่ะ
แป๊บนะ คนเดินเยอะอาย
หาท่าทำหาจังหวะทำ เห็นป้ายไฟไหมคะพี่ชอน
ทำโชว์ทำโชว์คนข้างๆดีกว่า
พี่ชอนเหมือนสอสอเลยค่ะ
<coughs> ทำโชว์คนข้างๆดีกว่าเฮีย
อย่าอายคนดัง
ชั่วโมง มึงถึงกี่โมง
ถึงมึงถามไปแล้วนี่ ถึงประมาณ
ยังไม่ โมง
บ่ายเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองมั้ง
หืม
บ่ายหนึ่งบ่ายสองมั้ง
เหรอ
เวลาไทยอ่ะ
กูตื่นพอดีอ่ะ
เอ้ยเบิกบ่ายสามมั้ง <coughs> แอบทำไม เอฟ ซี เยอะนะครับ
ตาตาหมีแพนด้าน่ารักจัง
เสื้อส้มมองพี่ชอน พี่ชอนเรียกหนูหน่อยหนูอยู่ข้างหลังพี่ใส่เสื้อขาวไหนอะ
นั่นไง
ไหนครับ ไหน ไหนอะ
เขาไง โจ๊ก ไม่หยุดเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ อุ้ยขอบคุณครับน้องอาย
เออไม่หยุดเลยอ่ะมาก
โอ้น่ารักมากเลยนะหนูเดินผ่านพี่ชอน
เจ หนูเดินผ่านเนี่ยพี่ชอนถือสไปซ์ <coughs> มากับสาว
เอามาเป็น
เจอพี่ชอนยิ้มให้ด้วย
ดาราใส่แว่นดำตลอดเลยค่ะ
มีครีมลบรอยใต้ตาเข้ายังคะ ยังเลยเนี่ย <coughs> ไม่เป็นภูมิแพ้นะเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้
หรือเขาเรียกว่าแว่นตาล่องหนแว่นตายุคหกจีอ่ะ
พี่ชอนนอนบ้างยังคะ
<coughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
จากคนที่นั่งแอบข้างห้องนะ ได้ได้ยินหนูเรียกชื่อพี่ไหมคะ
ได้ยินหนูเรียกชื่อพี่ไหม ไหนอะ
เขาเรียกมึงอะชอน
ไหน เอาจริงอยู่จริงเหรอเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะฮะ
แว่นตามีแต่เลนส์ไม่มีขา
ผมไม่ได้พูดเขา พูดเขา กิ๊กอีกแก เบ้าตาเสียงตำรวจมากค่ะ นมัสเตค่ะผอโรงเรียนหญิงล้วน
พี่ชอนถอดแว่นหน่อยครับถือนี่หน่อย ถอดแว่นนะครับ
นี่ไงใครที่ยังไม่เข้าเนี่ยเนาะวันนี้ใกล้จะครบแล้วเนาะจะครบพันแล้ว
อืม
ครบพันเดี๋ยวปล่อยคลิปสองเลย
อืมครบพันเดี๋ยวพี่บิวเขาปล่อยคลิปสอนนะครับ คนเสื้อขาวใส่แว่นดำโอปป้ามาก
อืมอืม อืม
ปากนิดจมูกหน่อยน่ารักเหมือนถอดแว่นแล้วหล่อเหมือนเดิมค่ะ ได้จับมือพี่ชอนด้วยดีใจมากเลยค่ะวันนี้
โอ้ยได้จับมือผมด้วยครับผมก็ ดีก็โอเคครับไงก็ <coughs> ขอบคุณมากครับที่มาต้อนรับอย่างดีเลย
อื
<coughs> ผมไม่ถือตัวนะครับก็จับได้ทุกคน
ม โอเคครับ แล้วพี่บิวกินอะไรคะ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ พี่ชอนทำท่าแมวกวักให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> เออเขาจ้างมาอ่านคอมเมนต์มาเนี่ย
คนแม่งมอง
พี่ชอนพี่ชอนใส่แว่นดำแล้วเท่มากเลยค่ะ
คือคนมันอยู่เยอะมากอะไอ้เหี้ยโคตรอายคนเลยโจ๊กเรื่องจริง
จริง
ใช่ทำไมวะ
อุ้ยอยากให้คนบนโลกสักร้อยล้านคนเป็นแบบพี่ชอนโลกคงน่าอยู่มากขึ้นเลย
ฮะมีมีโอ้
อืม
กูไม่ได้โกหกจริงๆแมวหรืองูฉกคะ
เออเรื่องจริง <laughs>
อุ้ยตอนไปส่งพี่ชอนคนเยอะมากเห็นจากไกล
ใช่ใช่คือเข้าไม่ค่อยถึงนะครับคือ ส่วนใหญ่เข้าไม่ค่อยถึงครับเพราะว่า <coughs> ต้องมารอตั้งแต่ตีห้า จริง
ๆบินห้าทุ่มรอตีห้า พี่ชอนเหมาะกับท่า วาย ทู เค ที่สุดละค่ะ อุ้ยเขาบอกว่าแค่ได้เห็น ก็ดีใจแล้วค่ะแค่ได้เห็นหู
ๆครับผม <laughs>
เออเห็นไหมเขาไปรอกันเต็มเลยเขาบอกคนเยอะมากอดถ่ายรูปกับพี่ชอนเลย
อืม
คุยไปเขาระแวงตลอดเลยเนาะเลิกลัก
อายคนเลยแม่ง
อืม
อะไร
คนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแม่งมันรู้สึกเหมือนคนมองกูตลอด
เชื่อ
จริง
พี่ชอนดังไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่ที่ยืนนี่นี่ยืนเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
อืม
ยืนอยู่เป็นร้อยเลย
แค่เห็นขนขาพี่ชอนก็ดีใจแล้วค่ะ
<coughs> แฟนคลับเยอะก็ รู้สึกดีใจนะครับ
อือฮึ แต่ปกติก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ปกติก็เยอะอยู่
ก็รู้สึกดีใจ เยอะอยู่แล้วแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทย
อือฮึ ก็คือนี่ถ้าเกิดไปถึงที่เดนมาร์กนี่คนรอรับเยอะไหม
อืม
ก็ก็เยอะอยู่ฮะ
คนละก็ <coughs> เยอะนะต้อนรับเยอะเอ้คุณน้องคนที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าใส่เสื้อขาวในคนนี้ปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้ใช่เปล่าน้องที่ทักผมมาเมื่อกี้
พี่ พี่ชอนตัวจริงหล่อมากค่ะแต่ยังไม่เคยเลย
หึ
เดนมาร์กไปเที่ยวหรือไปถ่ายหนังคะ
ถ่ายหนังครับ
ไปรับอั่งเปา
หึ ไป
นิสัยไม่
ไปไหว้เจ้านะครับไปไหว้เจ้า
ไปไหว้เจ้า อ๋อ ดาราสายตา หนังอะไรคะ พี่ชอนผมทรงใหม่หล่อขึ้นเท่าเดิมเลย
ไม่ต้อง
หึ
ผมทรงใหม่หล่อขึ้นเท่าเดิมเลยค่ะ
อืม
แต่พ่อจะแคร์เพื่อน หันให้ดูข้างๆหน่อยค่ะหล่อเท่าเดิมเลย
อืม
ใช้แฟชั่นอะไรคะ
ไอ้นี่ รีจอยครับ
ดีจอยครับพี่ชอนเป็นคนตลกนะครับ
ดาราสายตามิดเอ่อปปสเดินผ่านไปสองสามรอบแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะพี่ชอน
ไม่เอ้า หยุดคนนี้เหรอเราคนนี้เหรอ
กลัวพี่ชอนฮัลโหล my friend
ที่ผมถ่ายเมื่อกี้เนี่ยเหรอ เราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
อืม บางอันนี้ได้เลย พี่ชอนน่ารักที่สุดเลยค่ะ
พี่ช็อต พี่ช็อตน่ารัก
พี่ชอนเป็นคนดังที่ไม่หยิ่งเลยค่ะ
ใช่ครับก็ friendly กับทุกคนครับ
ครับตัวจริงหล่อมากหล่อจริงๆเห็นที่ดอนเมืองค่ะ
อืม อืม
ถ้าเจอจะขอถ่ายรูปจริงๆนะคะพี่ชอน
<laughs> ได้เลย
นี่เขาบอกโชคดีมากที่ได้เจอใกล้ๆพรีเซนเตอร์ซันซิลมากูต้องเข้าแล้ว
อืม
เมื่อไหร่พี่ชอนจะขายบัตรจับมือคะ
ใช่ครับ ก็ <clears throat> เดี๋ยวรอทางผู้จัดการเขาแจ้งมาอีกทีว่า
เฮ้ยมาแล้วแขก เดินมาแล้ว
ว่ายังไงนะครับ
อ๋อ
อะไรนะ
พี่ชอนเมื่อกี้ตอนเจอกันพี่ชอนเป็นกันเองมากเลยครับ
ครับครับใช่ก็เป็นกันเองครับลายเซ็นผมขายได้นะบอกไว้ก่อน
โอเค
ตอนช้อน
รูปรูปพี่ชอนเอาหัดกรอบเลี่ยมคอได้ไหมครับเอาเลยไหม
โจ๊กโจ๊ก โจ๊ก ไอ้โจ๊ก
ได้ครับ
เออเอาไอ้ไอ้ชอนพาคิวก่อนเขาเอาแล้วเขาแล้วไม่เป็นตัวเองเอาไงครับว่าไงครับโค้ช
เดี๋ยวกูอยาก
คนไหน
โค้ชโค้ชโค้ชเขาตื่นเต้นฟังโค้ชก่อนโค้ชเขาจะ
ได้นะพี่
คนไหน
พูดอะไรอยู่เนี่ย
ใคร
เนี่ยบิวเขาเป็นอะไรเนี่ยเขากินแล้วเนี่ย คือยังไงติดต่อแขกรับเชิญได้ยัง
ได้แล้ว
อ๋อโอเคครับค่อยๆอ่านครับเดี๋ยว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 อ่านคอมเมนต์ให้ครับเพื่อนเพื่อน
ไหนอะไหนอะ
อ๋อไอ้ตอนบินกี่โมงบินกี่โมง
เนี่ยกำลังเข้าเกตละ
พี่ชอนบินกี่โมงครับ
เนี่ยกำลังเข้าเกตเขามาเมื่อไหร่อะ
ก็ก็ไม่รู้แข่งแข่งมาก็นั่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะ เขาเข้ามาเมื่อไหร่
อุ้ยหนูได้จับมือพี่ชอนวันนี้จะไม่ล้างมือเลยค่ะ
ครับ อ่าดมด้วยดมได้นะครับไม่เป็น
ดมได้ อุ้ยเมื่อกี้เจอพี่ชอนหล่อมากนึกว่าทหาร
โอ้ยขอบคุณครับใช่ครับนายพลครับนายพล
จริงเจอกันนะป้ายไฟรอรับครับ
ครับผมได้เลยครับ
ครับ พี่ชอนสำลักเหรอครับ
คนแซวผมไอเลย
อ๋อ ดอนเมืองรอครับตอนนี้แฟนคลับรออยู่ที่ดอนเมืองแล้วนะครับพี่ชอน ในพลอินเดีย สำหรับความหล่อค่ะจัดแฟนมิตเมื่อไหร่ครับพี่ชอน
ก็เนี่ยครับรอผมกลับมา
อือหือ
จะเอาของฝากมาฝากพวกแฟนคลับด้วยครับ
ลงสนามบินไหนครับจะไปรับ จริงไอก็ไอระแวงก็ระแวงไม่รู้ระแวงอะไรเนอะ
สนามบินอุ สนามบิน อุตภเปานะฮะ